คุณม่อนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อ คุณม่อนได้เอารถมาใช้บริการกับทางเรานะครับ
ใช่ใช่อันนี้โทรจากไหน
ครับผม โทรจาก เอ่อ ประจำกิจครับ
อ๋อใช่ใช่เนี่ยรถที่เข้าซ่อมอยู่มีอะไรบ้างคะ
ครับผม รถคุณพี่ได้มาล้างกับทางเรานะครับ
อ๋อใช่ที่สั่ง
แต่รถคุณพี่ได้เป็นล้างล้างแค่สีดูดฝุ่นนะครับผม
ใช่ใช่ที่บอกเขาล้างสีดูดฝุ่นเห็นน้องเขาแนะนำว่าล้างแป๊บเดียว
แต่ แต่ตรงนี้ผม ผมได้เปิดห้องเครื่องของคุณพี่ดูนะครับ
อ่าเป็นไง
ห้องเครื่องของคุณพี่ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างเลอะมากนะครับผม
เครื่องพี่พังเปล่า เลอะมากเหรอเออมันเลอะเพราะว่าพี่วิ่งในสวนนะน้อง
ผม ผมมีการ มีมีโปรนะครับตอนนี้มีทางทางเรามีโปรโปรโมชั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับถ้าล้างเครื่องอย่างเดียวนี่ สี่ร้อยบาทนะครับ
เดี๋ยวนะ ล้างล้างห้องเครื่องเอเอที่เปิดฝากระโปรงรถมานะห้องเครื่องอะไรอย่างเดียวสี่ร้อย
ครับผม ครับผม
ก็วันนี้พี่ละสีดูดฝุ่นไปแล้วเห็นน้องเขาบอกประมาณร้อยเท่าไหร่นะร้อยหรือสองร้อยเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาทเหรอเออไหนที่ร้านนั่นไปแล้วอ่ะแล้วมันยังไงอ่ะ
ครับ แล้วคุณพี่จะบวกเพิ่มหรือว่าจะซื้อโปรกับทางเราหรือเปล่าครับ
โอ๊ยโปรมันแพงหรือเปล่าเดี๋ยวกลัวเต็มเงินมาไม่พออะโปรมันแพงเปล่า
เอ่อ
โปรมันเท่าไหร่
โปรสี่ร้อยบาทครับห้องเครื่องครับ
ล้างห้องเครื่อง
สี่ร้อยสิบ
สี่ร้อยบาทเหรอโอ๊ยงั้นพี่ก็ล้างนั่นเธอก็ตกห้าร้อยกว่าดิก็พี่ล้างสีดูดฝุ่นไปร้อยไม่เห็นร้อยเจ็ด
ครับ ครับผม แต่แต่ทางเรานี่ เราเป็นคิดเป็นโปรไปเลยครับเราเก็บแค่
เท่าไหร่
เพียงสี่ร้อยสิบบาทครับบวกเป็นล้างสีดูดฝุ่นด้วยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงว่า
ทำภายในด้วยครับ
พี่ล้างเนี่ยร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้โปรเท่าไหร่สี่ร้อยเหรอ
ครับผม
น้องคิดพี่เท่าไหร่
ที่ที่ ถ้ารวมทั้งหมดมัน ห้าร้อยเจ็ดสิบครับ
เอาร้อยเจ็ดสิบคิดพี่เท่าไหร่
ครับผม ถ้าเป็นเรื่องซื้อโปรเราแค่สี่ร้อยสิบบาท
ลดได้ไหมสี่ร้อยได้ไหม
เอ่อสี่ร้อย สี่ร้อยก็ได้ครับก็ได้ครับ
เอาลดได้เหรอ
ครับผม
เหรออ่ะลดได้พี่เอาสิเพราะว่าจริงมันแพงกว่านี้
ครับผมครับครับครับ ครับครับ
เหรออ่ะ แล้วไงเนี่ยแล้วแล้วนานเปล่า
ก็ประมาณสี่สิบนาทีครับผม
สี่สิบนาที
ครับ
โอ๊ยมันก็เสร็จเกินเวลาออกไปกันดิ สี่สิบนาทีแน่นะเพราะว่าเดี๋ยวตอนประมาณสี่โมงพี่มีธุระต่ออ่ะ
ครับ ครับครับ
อ่ะเอาอ่ะอ่ะแล้วไงแล้วพี่ต้องทำไงบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมีบิลในทางที่ครับแล้วคุณพี่ก็ชำระเงินตามบิลได้
ล้างสะอาดแน่นะเนี่ย
ครับผม
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้อ่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
อ่ะค่ะ อ่ะ